โอ้โหอาจารย์เบียร์โดนคดีคนเดียวเลยเนี่ยมาช่วยสินะมีเงินเท่าไหร่โอนมานะครับมีเงินเท่าไหร่ช่วยอาจารย์เบียร์หน่อยนะครับเนี่ยเขาโดนคดีเนี่ยนะครับโอนเงินเข้าหานะครับอาจารย์เบียร์หน่อยนะครับนิ่งเงียบเลยนะครับ FC ที่เขาดีๆเขาช่วยเหลือกันเนี่ยอย่างท่านทนายอะไรเนี่ยหมอเสงเนี่ยนะครับอย่างพี่พัฒน์อย่างเงี้ยทนายพัฒน์อย่างเงี้ยโอ้โหพวกคุณนี่ยอมรับใจเลยพวกคุณนี่เป็นคนที่รักอาจารย์เบียร์เลยรักแบบผิดๆคนอื่นเขาช่วยกันเตือนแต่พวกคุณเอาไปด่านะครับโอ้โหใจพวกคุณนี่มันสุดยอดจริงๆสมแล้วที่เป็นสาวกของคนตื่นธรรมเพราะฉะนั้นตื่นครับอาจารย์เขาให้พวกคุณตื่นธรรมนะครับไม่ใช่ตื่นมาแล้วงูเงียฟาดงวงฟาดงาแทนอาจารย์นะครับลองไปศึกษาดีๆอาจารย์เบียร์ยังไม่กล้าเลยนะครับที่จะมาแบบล้ำเส้นหรือเกินกว่าคำข้อขอบเขตนะครับพวกคุณไปด่าเขาเสียหายคุณไปดูคอมเมนต์หรือยังวันนี้ผมเจออะไรรู้ไหมนะครับรู้ไหมคือยังไม่ทันฟังเลยว่าใครเป็นคนพูดนะครับด่าเราเลยเว้ยนี่ดีนะที่ผมเปลี่ยนนิสัยนะครับถ้าผมไม่เปลี่ยนนิสัยเมื่อก่อนนะรับรองซองขาวบินกันว่อนนะครับโอ้โหใจนะครับคนอื่นเป็นคนฟังนะครับเป็นคนพูดแต่โยนความผิดให้ผมหมดเลยใช่ครับถูกครับกูมาหาใครกูมาหามุนีโว้ยนะครับ <laughs> นะครับใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกลับไปคิดกันใหม่ครับท่านนะครับท่านไปคอมเมนต์เนี่ยเอาอาจารย์เบียร์ไปอ้างแล้วก็ไปด่าคนนู้นคนนี้เขาอาจารย์เบียร์ซวยพวกท่านน่ะไม่ซวยหรอกเนี่ยเหรอคนที่เขารักกันเนี่ยเหรอคนที่เขานะครับได้ทำไปจากอาจารย์เบียร์ไม่ใช่แล้วนะครับพวกคุณไม่ใช่แล้วนะครับพวกคุณมันเป็นพวก FC แทรกซึมเอาแต่มันปากนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยถ้าคุณดีจริงคุณต้องช่วยปกป้องอาจารย์เบียร์สินะครับไม่ใช่เอาชื่ออาจารย์เบียร์ไปอ้างแล้วไปด่าคนนู้นคนนี้เขาอะมันใช่เหรอและไหนบอกมีการศึกษาไหนบอกมีการมีวุฒิภาวะใช่เหรอผมไลฟ์สดถึงอาจารย์เบียร์มาตั้งนานนะครับพยายามอธิบายพยายามบอกไม่เห็นมีใครมาว่าผมเลยนะครับวันนี้ฟังแค่3ประโยคนะครับโวยวายกันเลยนะครับแล้วก็เรื่องก็ไม่ใช่ของผมด้วยนะครับนะครับไอ้คำนี้เหมือนกันคำว่าหาแสงใช้กับปู่มหามุนีไม่ได้อันนี้พูดจากความจริงนะผมดังมาก่อนอาจารย์เบียร์เยอะอาจารย์เบียร์หยาบแค่นี้เหรอเด็กๆนะครับผมนี่หยาบกว่าอาจารย์เบียร์อีกถามพี่น้อง FC ผมดู นะครับ ผมจะบอกให้ไอ้คำหิวแสงเนี่ยใช้กับผมไม่ได้เลย นะครับอย่ามาปั่นนะครับเชื่อผมเถอะเดี๋ยวผมปั่นท่านกลับเนี่ยท่านจะไปไม่เป็น นะครับ เข้าใจเปล่าถามดูได้ครับถาม FC ดูได้เมื่อก่อนผมหยาบจริงไหม เมื่อก่อนเนี้ยผมนี่แม่งสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับไม่พอใจนี่นัดมาบ้านเลย นะครับนี่นัดมาบ้านเลย ถูกต้องป่ะ ใช่ครับ อาจารย์เบียร์ได้บวชได้ครับเขาไม่ได้ห้าม นะครับลองไปฟังดูดีๆไม่มีใครห้ามอาจารย์เบียร์นะครับอาจารย์เบียร์ได้บวชแน่นอนครับแต่ขออย่างเดียวให้ทำถูกตามพระวินัยก็คืออานาโนซิ นะครับเนี่ยคำว่าอานาโนซิเนี่ยเขาถามอุปัชฌาย์เขาถามว่าคุณเนี่ยมีหนี้มีสินไหมนะครับเป็นคนมีคดีหรือเปล่า เข้าใจไหมครับ ตัดตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บได้บวชเลยเขาไม่ได้ห้ามไม่มีคนบ้าที่ไหนหรอกครับที่จะไปห้ามคนที่จะบวช นะครับมีแต่เขายกมือท่วมหัวสาธุการ นะครับไม่มีครับ แต่สังคมไม่รู้พระวินัยสังคมไม่รู้หลักธรรม นะครับออกไปเถียงแทนอาจารย์ นะครับโอ้ไปด่าเขามึงคนบาปมึงมันเป็นมารศาสนามึงเป็นอย่างนั้นมึงมันเป็นแบบนี้ ปะโท นะครับยังไม่ฟังเหตุฟังผลเลย นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับผมเคยบอกอาจารย์แล้วนะครับว่าอาจารย์ คอมเมนต์บางคอมเมนต์เราไม่ต้องไปอ่านครับถ้ามันขยันพิมพ์ให้มันพิมพ์ไป นะครับผมเคยเตือนกับอาจารย์ในรายการยิ่งศักดิ์อ่ะ ผมก็เตือนอาจารย์คอมเมนต์อย่าไปด่าอ่านมากเพราะมันวางงานเรา นะครับแม่ง คอมเมนต์ถามให้เราพาดพิงนะครับเราไม่จำเป็นต้องอ่านนี่ นะครับ เราจะไปอ่านทำไมล่ะครับมันหาเรื่องให้เราแม่งวางงานให้เราเนี่ยวางงานครับ FC เป็นคนวางงานเลย นะครับผมจะบอกให้เลยไปถามได้ยังไง นะครับไปถามสิ่งนี้อาจารย์ก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์แกชอบอ่านคอมเมนต์พออ่านคอมเมนต์แกก็ตอบไปตามธรรมตอบไปตามเหตุตามปัจจัยเห็นไหมล่ะแกก็ไม่ได้บอกว่าแกพูดเองแกตอบคอมเมนต์เห็นไหมล่ะและสุดท้ายเป็นไงก็ผิดกฎหมายอยู่ดี ปะโถ หลักของกฎหมายกับหลักพระธรรมไม่เหมือนกันนะครับ กฎหมายเนี่ยคือเราจะเจตนาหรือไม่เจตนามันก็ผิดกฎหมายครับ ใช่ฮะ นะครับคอมเมนต์บางคอมเมนต์เราไม่จำเป็นต้องอ่านครับนะครับเชื่อผม ผมเจ็บมาเยอะ <laughs> โดนมาเยอะนี่ครับโอ้โห นะครับถ้าไปอินกับโลกโซเชียลนะเราปล่อยให้ชีวิตโลกโซเชียลมันมีอิทธิพลต่อการเป็นอยู่เรานะจบชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะโซเชียลบอกผิดหมด นะครับ นะครับอะไรที่ไม่ถูกใจโซเชียลบอกผิดหมด นี่เรื่องจริงครับผมโดนมากับตัวเองเลย ครับ FC อาจารย์เบียร์ครับขอบคุณมากครับ นะครับ FC อาจารย์เบียร์หัวร้อนง่ายจังนะครับแสดงว่าทำอาจารย์เบียร์นั้นนะครับไม่ซึมเข้าสมองถูก นะครับถูกต้องครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าบริวารนำเหตุมาให้ เข้าใจไหมฮะ นี่แหละครับบริวารแม้แต่ FC ของอาจารย์เบียร์ยังเห็นด้วยกับผมเลย นะครับอย่าง FC พวกนี้เจอปุ๊บต้องเอาออกนะครับต้องตั้งแอดมินให้ดีเจอปุ๊บเอาออกเลยไม่งั้นเรื่องจะมาแบบนี้และอาจารย์ก็จะเทศไปขึ้นศาลไปเทศไปขึ้นศาลไปอย่างเงี้ยอยู่ตลอดครับคอยดูครับขนาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ้นคิดท่านยังบอกเลยกูว่าสงสารมันกูก็ไม่รู้จะช่วยมันยังไงเหมือนกัน นะครับ เบียร์มันจะเหนื่อยท่านพูดอย่างนี้เลย นะครับวันนี้ไปรายการอะไรนะเรื่องนี้ต้องเคลียร์ นะครับเขาพูดเลยครับ นะครับเขารู้การเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เบียร์จะต้องเหนื่อยอีกวันนี้อีกเยอะที่เหนื่อยนี่ไม่ใช่เหนื่อยเพราะเทศนะเหนื่อยเพราะต้องขึ้นศาลด้วยไปเทศด้วยไปเผื่อแผ่สังคมด้วยนำสิ่งดีๆสังคมด้วยแล้วก็ต้องไปขึ้นศาลด้วย เนี่ยเหรอสิ่งที่คุณต้องการ เนี่ยเหรอสิ่งที่คุณต้องการให้อาจารย์เบียร์ท่านเป็น นะครับเข้าวัดได้หรือเปล่าพวกรอเยอะเลยนะครับไม่หรอกครับ นะครับวัดไม่ใช่สถานที่นะครับที่นะครับจะเป็นความรุนแรงไม่มีหรอกครับ ใช่ครับทุกวันนี้ผมหยุดเลยเห็นไหมล่ะวันนี้ FC ด่าผมเต็มเลยนะครับในสื่อ นะครับเขาเข้าใจว่าผมเนี่ยเป็นคนพูดว่า FC อะไรนะคุณภาพต่ำ ผมเข้าไปเคลียร์แป๊บเดียวเองพี่ครับพี่ฟังหลายๆก่อนครับฟังนานๆก่อนครับพี่อย่าเพิ่งนะครับโกธากันครับพี่ด่าผมคนเดียวไม่เป็นไรนะครับแต่พี่นะครับอย่า ฟังฟาร์มแล้วแค่เพียงนิดเดียว3บรรทัดแล้วพี่ตัดสิน ทุกคนเงียบหมดเลย เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคนที่พูดน่ะคืออาจารย์เกิดผลไม่ใช่ผมนะครับแต่คลิปน่ะเป็นของผมนะครับเขาอธิบายจนสุดท้ายเขามาอธิบายตอนหลังคลิปนะครับว่าอาจารย์เบียร์กับผมเนี่ยเคยขึ้นรายการแล้วก็ไปมาหาสู่กัน นะครับ ใช่ครับ ถูกครับโอ้ยปั่นได้ครับของผมนี่ปั่นได้เลยผมไม่สนใจเลยครับผมจะอ่านคอมเมนต์เฉพาะสิ่งที่คอมเมนต์นะครับที่มันฟังแล้วสังคมได้ประโยชน์แต่ไอ้พวกที่ประเภท1หิวแสง2ดิ้น3นะครับอะไรนะ นะครับไอ้ประเภทที่อะไรนะเกาะกระแสโหนกระแสอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจหรอกครับเพราะนะครับผมคำพูดนี้ใช้กับผมไม่ได้เพราะผมเป็นคนในสื่อ ถูกต้องไหมครับนี่ผมก็บอกเขาตรงๆว่าพี่ผมไม่เกาะหรอกผมเป็นคนในกระสือนะครับผมดังมาก่อนอาจารย์เบียร์เยอะ นะครับผมผ่านอะไรร้ายๆมาเยอะ นะครับนี่เข้าใจไหมแต่ถ้าใช้กับคนธรรมดาอย่างที่ไม่มีกระแสไม่เคยขึ้นสื่อมวลชนอย่างเงี้ยได้อยู่ครับพี่ใช้คำพูดอย่างนี้กับเขาได้อยู่แต่ถ้าใช้กับผมไม่ได้ครับ นะครับผมมีหลักฐานผมมีไทม์ไลน์ นะครับไม่ใช่แบบพูดลอยๆไม่ได้ครับ นะครับไม่ได้แบบพูดลอยๆนะครับไม่ได้เราต้องมีหลักฐานให้กับประชาชนเขาด้วย ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ พูดได้ดีมีเหตุผลครับพี่ นะครับก็คือเราเขาทุกคนเขาห่วงอาจารย์เบียร์หมดแหละแต่ว่าคือเข้าใจไหมที่เขาไม่เข้าไปยุ่งมากเพราะอะไรเพราะอาจารย์เบียร์ท่านยังใช้คำพูดหยาบคายในการสอนอยู่ นะครับมีพี่คนหนึ่งที่เป็น FC อาจารย์เบียร์เข้ามานะครับบอกผมบอกว่าอาจารย์เบียร์มีการสอน3ครั้งนะครับครั้งแรกก็จะสอนธรรมแล้วก็จะเป็นฟรีสไตล์ผมก็บอกว่าถูกครับจะสอนแบบไหนก็สอนได้ครับแต่คำหยาบคายใช้ไม่ได้เลยครับหลักธรรมไม่มีคำหยาบคายครับ นะครับผมบอกเขากลับไปอย่างนี้เขาจึงบอกอ๋อนะครับจำไว้ครับการสอนธรรมจะไม่มีคำหยาบคายถ้าจะหยาบคายจริงๆนะครับก็ทำให้หยาบคายนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากโทสะ นะครับสังคมเขามองอาการรู้เขามองอากัปกิริยาเขารู้ นะครับเข้าใจไหมฮะเขามองกิ๊กเดียวเขาก็รู้แล้วว่ามึงโกรธไม่โกรธ <laughs> จริงไหม คุณจะฉลาดกว่าคนดูเหรอ นะครับคุณแค่คนเดียวนี่คนมีกี่หมื่นกี่พันตา นะครับคุณจะหลบสายตาเขาไม่ได้เหรอ นั่นครับ ครับขอบคุณมากครับพี่กาละครั้งไหน ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้สนใจนะครับคลิปเนี่ยผมให้ทั้งสื่อมวลชนให้ทั้งพี่น้อง FC ที่ทำโลกออนไลน์ผมให้หมดแหละครับ นะครับใครไปทำอะไรผิดก็รับผิดชอบเอาเพราะว่าเจ้าของช่องก็ต้องรับผิดชอบตามนะครับพระราชบัญญัติกฎหมายอยู่แล้ว นะครับผมถึงให้โอกาสทุกคนบอกถ้าจะเอาคลิปไปอ่ะนะครับเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันเกิดรายได้ในครอบครัวผมไม่ห้ามหรอกนะครับแต่ถ้าทำอะไรผิดขึ้นมารับผิดชอบเองนะผมไม่เกี่ยวข้องนะ ใช่ครับ นี่ครับขอบคุณมากครับ FC อาจารย์เบียร์นะครับนั่นแหละครับ FC ที่ดีๆของอาจารย์เบียร์เยอะมาก นะครับแต่ FC เนี่ยนะครับที่ไปหาเรื่องแกเนี่ยนะครับให้แกเนี่ยเยอะนะครับพอสมควรอยู่ ใช่ครับ เขาไม่กล้ามาเตือนอาจารย์เบียร์หรอกเขากลัวไอ้ FC กลุ่มนี้แหละครับนะครับ ไปด่า นะครับ คนดีๆ เขาไม่มากล้ามาเตือนอาจารย์เบียร์แล้ว เขาออกหมดแล้วเขาหนีหมดแล้ว นะครับ ปล่อยให้อาจารย์เบียร์อยู่กับพวก FC พวกนี้ นะครับ เขาไม่เอาเลย ถ้าช่วยกันได้เขาก็บอกว่าก็ช่วยกันไปแค่นั้นเอง นะครับนี่ดีไม่ดีทนายที่เข้ามาอยู่ เดี๋ยวถ้านะครับ สู้คดีแพ้มาก็ด่าทนายอีก นะครับ ไม่เหลือ ใช่ครับ นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรรู้ว่า เอาถูกใจไงครับ แต่ไม่เอาถูกต้อง นะครับ อาจารย์เบียร์พูดถูกใจปุ๊บตุมเอาอาจารย์เบียร์ไปอ้างเลยครับทำตัวตีนิดเลยครับ นะครับ เป็น FC อาจารย์เบียร์ดูแต่หน้าจอครับ ไม่เคยขึ้นช่อง ไม่เคยขึ้นรายการอย่างพวกผมเลยนะครับ ตีนิด นะครับ โอ้ยปกป้องนะครับปานไข่ในหินเลย นะครับ พวกนี้พวก FC แทรกซึมไม่รักจริง คนเราถ้ารักจริงต้องพาอาจารย์เบียร์ไปในทางที่ถูก นะครับ ไม่ใช่ให้อาจารย์เบียร์มาฟาดคนนั้นคนนี้นะครับไซโคแอนตี้กัน โอ้โหไม่ไหวแล้วมั้ง อาจารย์เบียร์บอกฉ่ำเลยกู โดนไป4ข้อหาฉ่ำเลย อาจารย์เบียร์บอกฉ่ำเลย ตอนนี้กูฉ่ำเลยนะครับ นั่งเทศไปนะครับ ต้องคิดไปพรุ่งนี้กูจะได้มานั่งเทศตรงนี้ไหมกูต้องไปเทศอยู่ในเรือนจำหรือเปล่า <laughs> โถ่เอ้ยนี่ครับ เขาเทศธรรมะสอนคนดีๆ ทีนี้ต้องระแวงแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้มาเทศนะครับ ให้พวกเราฟังสนทนาธรรมในภาษาตามสไตล์คนตื่นธรรม แต่วันพรุ่งนี้อาจารย์ไม่รู้ว่าจะไปเทศอยู่ในเรือนจำหรือเปล่า ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะ